วันนี้พาเด็กๆมางาน World Tamagotchi Tour ที่สยามเซ็นเตอร์ ในงานนี้เนี่ยก็จะมีทามาก็อตจิมาขายหลายรุ่นมากมายทั้งรุ่นคลาสสิก รุ่นใหม่ รุ่น limited รุ่น exclusive พวก Gen 1 Gen 2 Gen 3 Connection จริงๆ งานเนี้ยมันก็มี tamagotchiparadise ขายด้วยนะ ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของงานเลยแหละ แต่ก็อย่างที่รู้กันก็คือโซเอาแล้วจ้าแย่งกันซื้อหมดเลย แต่ที่เด็ดๆจริงๆในงานก็คือพวกราคาเนี่ยมาแบบถูกๆเลยแหละ ถูกกว่าในราคาช็อปเยอะเลย แล้วก็มีพวก merchandise ต่างๆ พวกตุ๊กตาตั้งโต๊ะน้อนตุ๊กตาที่เป็น character ในเกมทามากอจิแบบต่างๆน่าโดนทั้งนั้นเลยน่ารักน่ารัก แล้วก็นี่มีสายคล้องด้วย สวยๆ ทั้งนั้นเลยเลย แล้วก็จุดประสงค์หลักที่มางานนี้ ผมจะเอาเครื่องทั้งสองมาจุ๊บเอา item พิเศษที่งานมันก็จะมี station เนี่ยนะครับ นี่ เราเอาเครื่องมาจุ๊บปุ๊บเพื่อรับ item พิเศษในงานนี้ได้นี่ ก็เอาเครื่องต่อแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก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 ดเข้าไป
อันนี้คือดาวน์โหลดได้อะไรบ้างเนี่ยครับ
ได้เป็น item 5 ชิ้น
ครับ
จะมีเป็น outside toy ที่มันวางตกแต่ง 3 ชิ้นค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเป็น food อีก 2 ชิ้น มันจะเข้าไปปลดในร้านค้าค่ะ ต้องทำงานเก็บเงินไปซื้ออีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ก็สามารถเก็บเงินไปซื้อได้
หมายถึงกด item เฉย ใช่
นอกจาก station แล้วเราสามารถเอาเครื่องไปจุ๊บกับน้องแอดมินเพื่อรับ item สุดพิเศษสุด rare หายากโอ้ยโคตรเด็ดเลย งาน Tamagotchi World Tour จัดที่สยามเซ็นเตอร์ถึงวันที่ 17 สิงหาคมนี้นะจ๊ะ